สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ที่บริเวณของชายหาดหัวหินนะครับก็ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยเป็นเวลา ตอนเช้าเลยนะครับช่วง 6:30 น.หรือว่า 6:30 น.นะครับก็คลิปนี้เนี่ยจะพามาชมบรรยากาศของพระอาทิตย์ครับที่ขึ้นสู่ท้องฟ้าบริเวณของชายหาดหัวหินนะครับเขาว่ากันว่าบริเวณของชายหาดหัวหินเนี่ยจะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ที่ขึ้นในตอนเช้าได้สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับคือถ้ามาในตอนเย็นเนี่ยในช่วงพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยอาจจะ มองเห็นพระอาทิตย์ ตกลาลับขอบฟ้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ครับแต่ถ้ามาในตอนเช้านะครับ สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นสู่ท้องฟ้าได้แบบสวยงามเลยครับสำหรับในส่วนของบริเวณของชายหาดหัวหินนะครับและถ้าจะให้เหมาะเนี่ย ก็อาจจะไปยืนถ่ายคลิปอยู่แถวๆบริเวณสะพานปลาหัวหินได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมมายืนอยู่แถวบริเวณตัวหาดทรายนะครับ ฟังเสียงคลื่นนะครับที่เข้ากระแทกฝั่งนะครับ ไม่มีลมนะครับตอนนี้ครับมีแต่เสียงคลื่นที่ดังเข้ามานะฮะ เนี่ยพระอาทิตย์ ขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับที่บริเวณแถวชายหาดหัวหินนะฮะก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามครับ กับบรรยากาศในช่วงยามเช้านะครับ สำหรับการมาชมพระอาทิตย์ขึ้นสู่ท้องฟ้าที่ชายหาดหัวหินเนี่ยเวลาที่เหมาะนะครับก็เป็นช่วงเวลา ประมาณ 6:15 น.เป็นต้นไปนะครับพระอาทิตย์จะค่อยๆขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับแล้วก็จะ ขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนในช่วงเวลา 7 นาฬิกานะครับ ภาพบรรยากาศตอนนี้นี่ไม่ใช่ช่วงเวลาเย็นนะครับแต่เป็นช่วงเวลาเช้านะครับ ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยได้มาถ่ายคลิปในช่วงเช้าๆเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าอยากมาชมพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยก็ต้องมาในช่วงเวลาเช้าแบบนี้นะฮะ เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นสู่ท้องฟ้าครับก็เป็นสัญญาณบอกว่าเป็นช่วงเวลาเช้านะฮะ แล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของผู้คนนะครับที่อยู่บริเวณชายหาดหัวหินนะครับ ในช่วงเวลาตอนเช้านะครับ ที่เห็นเป็นร่มนะครับตรงนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของจุดบริการเตียงผ้าใบนะครับ
บอกให้ไปที่รถไปเอาของกินลงมา เอาของกินลงมาได้นะให้หนูเปิดบ้านกระเป๋าก็เห็น
นะครับบรรยากาศ บริเวณ ยามเช้าครับที่ชายหาดหัวหินนะครับ ก็จะพอมีผู้คนอยู่นะครับหลายคนนี่ก็จะมา ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ จุดบริการเตียงผ้าใบตอนนี้นี่ก็อาจจะยังไม่มีพ่อค้าแม่ค้านี่มากางเตียงให้บริการเท่าไหร่นะครับ มีนกพิราบนะครับฟังเสียงคลื่นลมครับแล้วก็จะมีผู้คนหลายคนเนี่ยเขาจะมาถ่ายคลิปบรรยากาศหรือว่าถ่ายรูปกับ ในส่วนของพระอาทิตย์ที่ขึ้นสู่ท้องฟ้าในยามเช้าบริเวณชายหาดหัวหินตรงนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามนะครับกับบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า ที่ชายหาดหัวหินนะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของการชมพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าครับที่ตั้งอยู่บริเวณชายหาดหัวหิน ในอำเภอหัวหินของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ